สวัสดีครับ <laughs> โอเคนะครับมาอยู่กันคลิปนี้ซึ่งคำถามที่แล้วเราถามกันเรื่องวาเลนไทน์ไปแล้วเนาะทีนี้เรามาอยู่ใน moment ของน้องๆฝึกงานนะครับก็เลยอยากคุยกันหน่อยว่าอาชีพที่เขาแบบมาทำกันตอนนี้เขาเนี่ยอยากจะเป็นอยากจะชอบจริงๆหรือเปล่าก็เลยรู้สึกว่าเออมาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่านะครับวันนี้เราก็เลยมาในธีมของอาชีพในฝันแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับน้องๆฝึกงานที่มาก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 หน้าว่ะมากหน้าหลายตานะก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับเราฝากนิดนึงก็สร้างโบสถ์สร้างวิหารด้วยกันด้วยการกด Subscribe นะครับช่องของเราไว้เรากำลังเติบโตนะครับเป็นเด็กที่ตั้งไข่ขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากกด Subscribe ไว้นะครับอ่ะน้องอุ๋มวันนี้มีอะไรจ๊ะ
คือตอนแรก ก่อนที่พี่ปั่นจะเข้าถาม
อืมอ่า
น้องฝึกงานหนูขอถามพี่ปั่นก่อน
อ่า โอเค จับเวลายัง
จับแล้วค่ะ
อ่าจับเวลา
อาชีพที่อยากเป็นตอนเด็ก
ทหารเรือ
อาชีพที่ลังเลก่อนเลือก
อ่าสถาปนิก
อาชีพที่อยากเป็นตอนนี้
นายก
อาชีพที่คิดว่าจะไม่เป็นเลย
นายกนี่แหละ
อาชีพที่อยากลองเป็นสักครั้ง
สส
อาชีพที่ฟังแล้วคิดว่ามีด้วยเหรอ
คนถอนผมงอก
อาชีพที่คิดว่าควรมีนะ
คนกดซื้อบัตร
มาถามอันแรกดีกว่าทำไมพี่ปั่นถึงอยากเป็นทหารเรือ
อืม โอ้ยเฮียถ้าเล่านี่แม่ง <laughs> ตอนเด็กๆอะบ้านอยู่ติดคลอง แล้วตอนนั้นอะไอ้ละครที่มันดังมากๆมันคือเรื่องอะไรไม่รู้อะแล้วพระเอกแม่งเป็นทหารเรือแล้วชุดทหารเรือแม่งแปลกกว่าคนอื่นเขาคนอื่นเขาจะมีแบบไอ้เป็นอะไรแปลกๆใช่ปะแต่ชุดทหารเรืออะแม่งสีขาว แล้วมันได้ล่องเรือแล้วบ้านเราอยู่ติดคลองเรารู้สึกว่าเฮ้ยทหารเรือนี่แม่งใช่แน่ๆแต่พอโตมาเหมือนแบบร่างกายมันเติบโตเกินกว่าที่จะเป็นทหารเรือได้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่น่าจะใช่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้ทหารไม่ฮิต
ทำไมพี่ปั่นถึงอยากเป็นสถาปนิก
สมัยตอนมต้นนะป่ะมันจะเป็นช่วงแบบเปลี่ยนถ่ายเว้ยพอพอขึ้นมปลายเราต้องเลือกสายการเรียนใช่ป่ะเพื่อที่จะได้รู้ว่า เราอ่ะจะไปเรียนในเวไหนช่วงที่เปลี่ยนสายการเรียนอ่ะ เราติดซิทคอมเรื่องหนึ่งมากมันก็คือเรื่องบางรักซอยเก้าแก่มันจะเคยดูกันบ้างและบางรักซอยเก้าอ่ะทีมเพื่อนๆของพระเอกอ่ะแม่งเป็นสถาปนิกก็เลยคิดว่าแม่งอาชีพนี้แม่ง ดูดีว่ะก็เลยรู้สึกว่าเออกูเป็นสถาปนิกนี่แหละยังคิดไม่ออกแล้วพอวันที่เขาเรียกอะไรจะจะเลือกคณะเอ้ยจะเลือกสายการเรียนอ่ะอาจารย์เขาก็มายืนพูดหน้าหน้าชั้นว่า เนี่ยใครถ้าเรียนสายการเรียนนี้จะได้เป็นอะไรสายการเรียนนี้จะได้เป็นอะไรสายการเรียนนี้จะได้เป็นอะไรแล้วเขาบอกว่าเรียนศิลปะ กับภาษา ก็จะเป็นพวกสถาปนิกอะไรเงี้ย เราก็เอาแต่เช้าเลยเลือกคนแรกเลยปุ๊บยื่นไปเรียนศิลป์ภาษาก็คือเรียนศิลปะกับภาษาแล้วพอมารู้ตอน อยู่ม หก อะว่าไอ้เหี้ย จะเข้าสถาปนิกมึงต้องเรียนคณิตมาด้วย ก็เลยเลือกสถาปนิกไม่ได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเนี่ยก็เป็นอาชีพที่เคยอยากจะเป็น
แล้วก็อันนี้หนูอยากรู้เลย
อืม
ทำไมพี่ปั่นถึงอยากเป็นนายก
<laughs> ก็นายกบ้านเราเป็นแบบไหนนะมันแม่งความคิดง่ายเลยพอเราโตมาถึงยุควัยหนึ่งอะเราจะรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกเราอะซึ่งยังไม่มีด้วยนะแต่ว่าคิดว่าแค่ไม่อยากให้ลูกอยู่ใน ประเทศที่มันเป็นแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าง่ายที่สุดคือทำเองแล้วก็มันจะมาสู่ข้อต่อไปว่าทำไมถึงไม่อยากเป็นนายกเพราะว่า เรามาเรียนรู้อีกอย่างนึงว่า ถึงได้เป็นมึงก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ให้ทำ
ที่อยากลองเป็นสักครั้งอะพี่ปั่นเลือกเป็นสส
หลังจากที่เรารู้ว่าเราเป็นสถาปนิกไม่ได้แล้วอ่ะพี่ก็เลยอยากเรียนรัฐศาสตร์แล้วก็มาโดนครูแนะแนวคุมกำเนิดตอนนั้นน่ะพี่อ้วนกว่านี้อีกหนักประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบโลและอาจารย์แนะแนวถามพี่ว่าจะเรียนอะไรก็เลยบอกว่าอยากเรียนรัฐศาสตร์ครับอยากเป็นเหมือนแบบสสอยากเป็นนายอำเภออยากเป็นผู้ว่าอะไรเงี้ยและอาจารย์คุมกำเนิดพี่ด้วยการบอกว่าเธอเคยดูข่าวไหมเธอเห็นไหมว่าผู้ว่าเขาจะต้องปีนขึ้นไปหลังคาแล้วก็ไปตีตะปูเพื่อสร้างนั่นสร้างนี่เธอปีนไหวเหรอก็เลยโดนคุมกำเนิดสรุปว่าก็คือเป็นไม่ได้เรียนวิชานั้นสุดท้ายก็มาจบที่ ภาพยนตร์พอถึงจุดเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าประเทศเนี้ยแม่งควรต้องเปลี่ยนแต่ว่ามันเปลี่ยนด้วยกำลัง เราที่เป็นประชาชนไม่ได้นะครับมันต้องเป็นเข้าไปเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
แล้วก็ข้อต่อไปอะที่หนูถามว่าอาชีพที่ฟังแล้วมีด้วยเหรอพี่ปั่นตอบว่าอาชีพคนรับจ้างถอน
คือเหมือนไปเปิดเจอใน อินเทอร์เน็ตพ่อพี่เป็นผมผมงอกใช่ปะเขาเหมือนแบบเป็นอ่ะแต่ไม่ได้เป็นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าถ้าไม่โกกอ่ะเพราะว่าเราก็เสียว่าสมมติว่าอีเคมีที่มันอยู่นั่นอ่ะ ไม่รู้ว่าพ่อเราโดนเข้าไปแล้วมันจะเป็นอะไรบ้าง ก็เลยหาวิธีการเหมือนแบบว่าเกิดผมงอกอ่ะแล้วมันไปเจอ แม่งยิง ad โฆษณาด้วยรับจ้างถอนผมงอกมึงยิง ad โฆษณาทำไมเออก็เลยรู้ตั้งแต่ตอนนั้นมาว่าอ๋อมันมีอาชีพนี้เป็นเหมือนแบบบริการอ่ะ ซึ่งตอนนี้ใน ร้านพวกทำผมทำเล็บอะไรเงี้ยก็เริ่มเริ่มมีอาชีพเนี้ย เข้ามาแล้วมันยังมีอาชีพใหม่ๆอีกเยอะเลยนะที่มันรู้สึกว่าแปลก
แล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้ายแหละ
ๆอืม
อาชีพที่คิดว่าควรมีนะตอบว่าอาชีพกดบัตร
เรารู้อยู่แล้วเพราะเราเป็นติ่งถูกไหมแต่ว่าแม่งจะมีคนที่ละอาชีพอะรับกดบัตรแต่มึงเอาบัตรมาโกงอะ
ถ้าสมมติเราจ้างกดบัตรมันไม่มันไม่รับจ้างเราถ้าเราคิดว่าไอ้การกดบัตรเป็นบริการอะเราจะรู้สึกว่าเราจ่ายค่าบริการแต่เนี่ยคือมึงกดบัตรมามึงไปเหมือนว่าคนแฟนคลับทั่วไปกำลังแย่งกดกันอยู่อะแล้วมึงก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปแย่งกับเขาแล้วมึงก็เหมือนแบบล้อมมาทั้งหมดมาเก็บไว้ที่มึงแล้วมึงก็เอามาปล่อยบัตรไปละเจ็ดพันหมื่นหนึ่งห้าหมื่นยิ่งถ้าสมมติว่าได้ photogroup เนี่ยมึงไปแบบหลัก คาแพงนั้นอะ
แต่ถ้าสมมติว่ามึงเป็นอาชีพแล้วมึงบอกว่าค่ากดบัตรรับกดบัตรนะครับแต่ว่าผมคิดค่าบริการใบละสามร้อย สี่ร้อยเงี้ยเรารู้สึกเราเต็มใจจ่ายเพราะมึงเป็นบริการสมมติวันนั้นกูไม่ว่างอ่ะกูก็ใช้บริการมึงได้ไงนึกออกไหมมึงจะเอาค่าบัตรเนี่ยไปสร้างบ้านมึงเลยเหรอโอเคนี่คือทั้งหมดของพี่แล้วมันก็จะได้น้องๆก็เห็นแล้วนะว่าพี่ตอบประมาณไหนอย่าไม่ต้องไปตอบจริงจังมากนะครับทุกคนพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ไม่พี่เนี่ยพร้อมนะ
<laughs>
เกตตอนนี้ เรา ทำตำแหน่งอะไรลองพูดให้
ก็ตอนนี้เป็น content creator ค่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในด้านของการเขียนซะส่วนใหญ่ค่ะ
อืม อืมเป็นแล้วจอยไหมจอยกับอาชีพนี้ไหม
ค่ะประมาณนี้ จอยค่ะ หนูว่าหนูชอบงานเขียนนะ
อ่า
สนุกดี
งั้นเราลองมาดูว่าจริงๆแล้ว <laughs> เขาชอบจริงหรือเปล่า เริ่มอ่า อาชีพที่อยากเป็นตอนเด็ก
นักแสดงค่ะ
อาชีพที่ลังเลก่อนจะเลือก
เอ่อหมอค่ะ
อาชีพที่อยากเป็นตอนนี้
อยากเป็น artist
อาชีพที่คิดว่า จะไม่เป็นเลย
นักประวัติศาสตร์
อาชีพที่อยากลองเป็นสักครั้ง
สัตวแพทย์ค่ะ
อาชีพที่ฟังแล้วคิดว่ามีด้วยเหรอ
เอ่อนักนอน
นักนักนอน
นักนอน
อาชีพที่คิดว่าควรจะมีนะ
<laughs> ในไทย อันนี้ไม่มีในไทยหนูว่า
อืม
พี เอ ค่ะ Personal Assistant
อ่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
อืมโอเคค่ะ
โอเคคำถามแรกถามว่าอาชีพที่อยากเป็นตอนเด็กเกตตอบว่า
นักแสดง
นักแสดงทำไมถึงอยากเป็นนักแสดง
ตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
ป้าหนูอ่ะเขาจะชอบดูละครอะไรเงี้ยแล้วเขาอ่ะเหมือนหนูก็ไปดูนั่งดูกับเขาด้วยแล้วเขาบอกว่าเนี่ยหน้าเราเหมือนนักแสดงเลยนะแล้วเราก็เลยเอ้ยเอ้ย
อืม ใครนะคนนั้นใคร
กูจำชื่อไม่ได้อ่ะเป็นนักแสดง
แสดงว่าเก่ามาก
ใช่ที่แบบเพลงมันจะเป็นจะต้องทำยังไงแบบไหนที่เธอจะรัก
อ้าวช่องเจ็ดปะ
ละครเก่าอ่ะ
เราจะเสีย timing ตรงนี้เพื่อคิดเรื่องนี้กันก่อนไหมเดี๋ยวพี่จะได้หยุดก่อน และอะไรที่จุดหักเหที่มันทำให้เราเปลี่ยน
คือเหมือนประมาณว่าพอโตขึ้นมาเรื่อยๆหนูรู้สึกว่าเออหนูอาจจะไม่ได้อยากแบบออกกล้องขนาดนั้นอะไรเงี้ยอยากทำเบื้องหลังมากกว่าพอยิ่งโตก็รู้สึกว่าเออเฟดไปเป็นเบื้องหลังดีกว่า
อืม อืม อาชีพที่ลังเลก่อนจะเลือก
อ๋อลังเลก่อนจะเลือก
อืม หมายถึงว่าพอตอนแรกเราเป็นนักแสดงแล้วพอมันมาถึงวัยหนึ่งเป็นหมอ
ใช่
ทำมันมันเปลี่ยนแบบพลิกขั้วเลยอ่ะ
อ๋อจริงๆแล้วไอ้ตอนที่เป็นหมอตอนนั้นอะเหมือน
อืม
คนรอบข้างเป่าหูแหละ อย่างเช่นแม่แม่แฟนเก่าอะไรเงี้ยเขาด้วยความที่แฟนเก่าหนูเขาเป็นวิศวะคอม
อืมสังคมยุคเก่าอืม เดี๋ยวเรามาเกี่ยวอะไรกับหมอนะ
เขา ไม่เขาเรียนวิศวะคอมอะไรเงี้ยแล้วแม่เขาก็บอกว่านี่ไงวิศวะกับหมอแล้วเขาก็พยายามแบบเป่าหูให้หนูเป็นหมอแล้วหนูก็
อ่า อืม วิศวะกับหมอ
หนูไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกมางั้นแล้วหนูก็อืม
มันอาจจะเป็นแกดแพดเชื่อมโยงแหละ ต่อมาก็คืออาชีพที่อยากเป็นตอนนี้
artist คือคือเป็นสายแบบวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึง อืมอ่ะเข้าใจแต่ว่าหมายถึงว่าทำหมายถึงว่าเราเดินสาย content creator แล้วจะไปเป็น artist คือตอนนี้เราทำงานศิลป์อยู่
อือหือ
ทำไหม
ทำด้วยค่ะ
ขายไหม
คือตอนนี้ยังไม่ได้ขายคือหนูกำลังแบบ create character ให้มันแบบชัดอยู่
อืม หมายถึงว่าให้เส้นเรื่องเส้นที่เราอยากจะเล่าเส้นที่เราอยากจะลงมันชัด
ใช่
หมายถึงว่ามีงานที่เราปล่อยออกมาบ้างหรือยังสำหรับงานศิลป์ที่แบบมาโพสไอจีหรืออะไรปล่อยให้มันเห็นให้ทุกคนเห็นอะไรเงี้ย
จริง จริงๆแล้วมี ไอ จี ค่ะแบบคาโตะดออิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะขึ้นตรงนี้ครับพี่จะอุดหนุน
ขึ้น เอาแปะตรงนี้แปะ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 
เพราะว่าต้องรีบไงเดี๋ยวตอนนี้ยังยังราคาไม่แรงมากเดี๋ยวเพื่อดังแล้วราคาไปอีกเวนึงต่อมาก็คืออาชีพที่คิดว่าไม่อยากเป็นเลย
นักประวัติศาสตร์คือคือหนูอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ เพราะ
ส่วนหนึ่งคือมันท่องจำแล้วหนูเป็นเด็กที่แบบความจำไม่ดีเท่าไหร่หนูก็เลยรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยเข้ากับหนูด้วยแหละแล้วหนูไม่ได้สนใจประวัติศาสตร์เท่าไหร่
อืม อืม อ๋อ อืมแล้วก็ต่อมาอาชีพที่อยากลองเป็นสักครั้งบอกว่าสัตวแพทย์
ใช่
แสดงว่ารักสัตว์อย่างนี้เหรอ
รักสัตว์แล้วแบบว่าหนูอ่ะเคยไป
อืม
พาลูกๆหนูไปหาหมอ
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยหมอเขาแบบใจดีมากโรงโรงพยาบาลมันสวยอะไรเงี้ยพนาลัย
อืม อืม
ใช่แล้วหนูชอบมากหนูก็เลยรู้สึกว่าเอออยากลอง
ก็คืออยากอยู่
ใช่อยากอยากลองแบบรักษาเด็กๆอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋ออยากอ๋ออยากลองรักษา
อยากอยู่อยากอยู่แปลก
อืมอยากอะ ต่อมาก็คืออาชีพที่ฟังแล้วคิดว่ามีด้วยเหรอคือเมื่อกี้บอกว่า
ๆนักนอน
นักนอนมีด้วยเหรอ
มี มันเป็นแบบหน้าที่หลักๆของเขาอะคือการแบบว่าก็คือนอนอะไรนอนเพื่อทดสอบเตียงอย่างเช่นความนุ่มความอะไรเงี้ยคือเขาจะต้อง
แล้วมัน อืม อื มอืมอืมอืม
ไม่ใช่นอนเฉยๆแต่ว่าเขาจะต้องวิเคราะห์ช่วยร่วมกันวิเคราะห์ด้วย
อืม อืมหมายถึงว่าเราก็มาทำแบบทดสอบก็คือการเหมือนนอนเพื่อวิจัยผลิตภัณฑ์
ว่าแบบนอนแล้วรู้สึกยังไง อ่าใช่ ประมาณนั้น
อาชีพที่คิดว่าควรจะมีบอกว่า พี เอ
ใช่มันเป็นอาชีพดูแลคนพิการในไทยมันเหมือนยังไม่มี
ทำไมถึงทำทำไมถึงคิดว่าควรมี
คืออย่างหนูเนี้ยหนูก็จะติดตามพวกเพจ art เพจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันจะเห็นว่ามันมีคนพิการที่เขาแบบมีความสามารถนะแต่ว่าเหมือนคนพวกเนี้ยเขาขาดแบบไม่ได้รับการดูแลที่สมควรื
อืม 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 อ ม
ใช่เลยรู้สึกว่าถ้าแบบมีคนมาช่วย support เขาตรงเนี้ยมันก็ดีเหมือนกัน
สุดท้ายของสุดท้ายคำถามนี้คำถามส่วนตัวพี่
ค่ะ
ในวันนี้ถ้าสมมติว่าแบบเราจบออกไปแล้วจะไปทำงานเราอยากให้อาชีพที่เรากำลังจะไปทำอ่ะ หน้าตามันเป็นแบบไหนหรือว่ามวลในในอาชีพมันเป็นแบบไหน
คือจริงๆแล้วสำหรับหนูทุกอาชีพหนูอยากให้แบบว่าทุกคนมันมีแบบ empathy ต่อกันอะ
อืม
หนูอยากให้ทุกคนแบบใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์แล้วก็แบบเออรับฟังคนอื่นเข้าใจในมุมของคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่มีใครไปโวยอะไรใส่เกตบ้างน่ะ
มีหนูเคยโดนโวยมาอ๋อแต่ไม่ใช่ในนี้ไม่ใช่ในนี้ไม่ใช่ในนี้
<laughs> นานเลย
ไม่ใช่ในนี้
นะกูเหรอ ที่นี่มีไหมสรุปที่นี่มีไหม ไม่มีไม่มีเสียงสูงเลยนะโอเคขอบคุณมากเกตคนต่อไปจ้า ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ก็เป็นตำแหน่ง content creator ค่ะ ช่องปั่นว่างั้น
ขอบคุณเยี่ยมเลยพูดชื่อช่องด้วยนี่คนแรกด้วยนี่อยู่เป็นกว่าคนเมื่อกี้อีกนะครับ
มันอยู่ในใจแบบอยู่ในใจเออ
โอ้มันอยู่ในใจ โอ้ งานนี้ขนาดไหนหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงที่ที่ทำงานที่นี่นะหมายถึงว่าตัวงาน
ก็ชอบค่ะจอยร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดูไม่จอยเลย <laughs> เพราะงั้นเดี๋ยวไปเข้าเรื่องเข้าราวเลยโอเคโอเคเริ่มนะคะ อาชีพที่อยากเป็นตอนเด็ก
พนักงาน call center แบบคุยโทรศัพท์
อาชีพที่ลังเลก่อนจะเลือก
ดีไซเนอร์
อาชีพที่อยากเป็นตอนนี้
ตอนนี้เป็นอยากเป็นครีเอทีฟ
อาชีพที่คิดว่าจะไม่เป็นเลย
ครู
อาชีพที่อยากลองเป็นสักครั้ง
ขายบริการ
อาชีพที่ฟังแล้วคิดว่ามีด้วยเหรอ
ขายน้ำกระท่อมค่ะ
อาชีพที่คิดว่าควรมีนะ
พนักงานเก็บขยะ
คอนเทนต์สุดๆ อันนี้คือสายคอนเทนต์สุดๆ คือตอบมาแบบอ่ะเอาคอนเทนต์อะ เมื่อกี้มันคงเครียดไปอ่ะอาชีพที่อยากเป็นตอนเด็กตอบว่า
พนักงาน call center ค่ะมันต้องมีแบบเล่นเคยแบบพิมพ์แล้วก็แบบฮัลโหลสวัสดีค่ะอะไรเงี้ย
จนี อ๋อ อ๋อไม่ใช่สวัสดีค่ะที่นี่ไปรษณีย์ไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีพัสดุของคุณ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> พนักงานที่แบบเหมือนอยู่ใน ดี แท็ก
ใช่มันจะมี
อ่า
หนังแล้วแบบพนักงาน call center มันจะแบบหน้าตาดีๆหน่อยพูดเพราะหน่อย
อืม อืมมันมันหมายถึงว่าอาชีพนี้ไปจบตรงไหนที่ในความอยากของเรา
เรา เราไม่ได้พูดเพราะเหมือนเขา
อ๋อโอเคอ่ะอาชีพที่ลังเลบอกว่าเป็นดีไซเนอร์อะไรที่ทำให้ลังเล
เหมือนตอนแรกอะอยากเป็นดีไซเนอร์ตั้งแต่เรียนมปลายแต่ว่าที่บ้านก็แบบเออเออบอกว่าแบบจะเรียนรอดไหมกลัวแบบเรียนไม่จบเพราะว่าแบบมันต้องทำเองคิดเองเย็บเองอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม อืม
ซึ่งหนูอะเป็นคนที่แบบว่าคนอื่นอาจจะมองว่าแบบเป็นพวกเนี้ยจะแบบมีความประณีตอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูแบบ
อืม
ไม่มีเลย
อ่ะต่อมาอาชีพที่อยากเป็นตอนนี้
ครีเอทีฟ
ครีเอทีฟทำไมถึงอยากเป็นมีแบบเวอื่นไหมหรือที่สุดของสายนี้อยากอยากเป็นแบบประมาณไหน คือหมายถึงว่าอยากขึ้นไปเป็นแบบอยู่หน้ากล้องไหม
ไม่ จะเป็นแบบแค่เบื้องหลังแต่ว่าเป็นตัวเป้งๆในวงการ
ทำไมถึง เอ้ย อาชีพที่คิดว่าไม่เป็นเลยคือครู
มัน
ไม่ชอบเด็ก
มันไม่ใช่มันเหนื่อยเด็กอะชอบแต่ว่าบางประเภทที่ไม่ชอบแบบเด็กแบบตัวเอง <laughs> กูเจอกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันไม่ได้แค่สอนเด้อมันยังมีงานเอกสารมีนู่นนี่นั่นอาชีพที่อยากลองเป็นสักครั้งหนึ่งบอกว่า
มันมีเยอะใช่
<laughs> เหมือนนิสัยคอนเทนต์จริง
<laughs>
อ่ะอาชีพบริการอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ย มันน่าสงสัยนะ
ก็คนอื่นมองอะมันอาจจะแบบว่าไม่น่าทำแต่ว่าลองคิดดีๆอะคนที่ขายบริการได้อะ ระดับแรกเลยอะมันต้องหน้าตาดีแล้วมันก็ต้องแบบว่ามีอะไรที่แบบดึงดูดคนอื่นใช่
อ่า sex appeal สูง
ก็เลยแบบ ใช่มันมันมันก็น่าทำดี
อืม <laughs> มันมันเตรียมคำตอบมาเพื่อเอาคอนเทนต์อะกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้แม่งจะเครียดไปอาชีพที่ฟังแล้วมีด้วยเหรอบอกว่าอะไรนะ
ขายน้ำกระท่อม
สี่แยกก็เยอะแยะ
เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้มันมีไงแต่เมื่อก่อนมันไม่มีที่บ้านเมื่อใช่ไงแถวบ้านมันแบบต้องขยี้เองแต่ว่า
อืม อ่าเออว่ะเนาะ <laughs> เมื่อก่อนอ่ะคือบ้านพี่อ่ะจะมี คนงานที่ที่อีกบริษัทหนึ่ง ก็ทำงานอยู่ แล้วพวกเนี้ยเวลาไปขนของอะแม่งต้องเจอแดด แล้วพอไปเจอแดดแม่งงม พอมันยมปุ๊บเนี่ยมันต้องหาตัวช่วยไง แล้วเมื่อก่อนอ่ะมันยังไม่ไม่เสรีเนาะ เออ พี่อ่ะ ก็เลยแอบไปปลูกไว้ที่บ้านของพ่ออยู่ไกล แล้วต้องปั่นจักรยานไปอ่ะ แล้วคนที่ปีนขึ้นไปเก็บก็คือพ่อพี่อะปีนเก็บ แล้วก็เอามาให้คนงานกินที่ที่โกดัง โอ้โห มึงสู้งานไม่มียมเลย โอ้โห แดดแค่ไหนกูก็สู้
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
ในการกินมันควรมีกรอบอะที่สามารถกินได้เพื่อเป็นเครื่องดื่มชูกำลังอะพี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอนาคตพี่จะทำ
ฮะ
กระท่อมเป็นหมักฝรั่ง แต่ว่าเป็นหมักฝรั่งชูกำลัง ปีหน้าออกแบรนด์ครับ ชื่อว่าหมักฝรั่งปั่นว่างั้น <laughs> อาชีพที่คิดว่าควรจะมี
พนักงานเก็บขยะกวาดขยะเก็บขยะ
ก็มีอยู่แล้วนี่
ก็มันควรก็ควรมีต่อไป ก็
โอเค
ก็ควรมีต่อไป
โอเค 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 ถอนหายใจด้วยว่ะแม่ง
สังคม สังคมแบบ
อืม
คนเปิดรับ ความคิดคนอื่นแบบไม่ไม่แบบว่าเอาเอาตัวเองเป็นหลักอะไรพวกนี้ใช่
อืม อืม ที่นี่เป็นไหม
ไม่เป็น
ฮะ
ไม่เป็น
โอเค ขอบคุณมาก ไปเถอะ ยิ่งอยู่ยิ่งเหมือนกูอะไรสักอย่าง เดอะ เดอะไรอะ อาจุลา บอกหน่อยว่าตอนนี้เราทำงานอะไรอยู่
ตอนนี้เป็น content creator ค่ะ แล้วก็เป็นตำแหน่งงานเขียน
อืม อือฮึ
เอ่อก็มีทำคอนเทนต์คลิปบ้างด้วย
อืม จอยไหม
จอยคิดว่าจอยกับมันชอบที่
คือจอยกับงาน และจอยกับคนไหม <laughs> อุ้ยอุ้ยมีหยุดแบบ
ก็ <laughs> ไม่คือไม่ได้ไม่ได้เจอเพื่อนไง
อื
ก็เลยแบบไม่ได้เจอคนในทีมด้วยก็
ม อืม ก็คือคนที่น่ารำคาญมีอยู่คนเดียว
ก็เลย
ก็คือพี่เอง <laughs> เอ้า
เอาไม่ ไม่ไม่ได้พูดนะ
พี่มองตัวเอง พี่เอง ทีนี้เราจะเริ่มเข้าสู่คำถาม ไป อาชีพที่อยากเป็นตอนเด็ก
กระเป๋ารถเมล์ค่ะ
อาชีพที่ลังเลก่อนเลือก
เอ่อคิดว่าไม่มีมั้งค่ะถือว่ามี
ไม่เคยมีเลย
ก็คงเป็นสายวิทย์คณิตกับศิลป์อย่างนี้มากกว่า
อืม อาชีพที่อยากเป็นตอนนี้
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้
อาชีพที่คิดว่า จะไม่เป็นเลย
หมอค่ะ
อาชีพที่อยากลองเป็นสักครั้ง
ไอดอล
อาชีพที่ฟังแล้วคิดว่ามีด้วยเหรอ
นักล่าพายุค่ะ
อาชีพที่คิดว่าควรมีนะ
หมอผี
<laughs> อาชีพที่อยากเป็นตอนเด็กบอกว่า
กระเป๋ารถเมล์
ชอบเสียงแก๊บแก๊บอะดิ
ใช่เพราะว่าแบบเห็นเขาแบบ เก็บเงินแล้วก็ตัดกระดาษอะไรเงี้ยแบบ
เคยใช่ไหมที่เอาเขาเอาไอ้กล่องดินสออะแก๊บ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 แล้วแบบเอากระดาษเข้าไปแล้วก็ม้วนแล้วก็ฉีกใช่ไหม เคยใช่ไหม
ชอบมาก
เออเหมือนกันเลยชอบฟังเสียงแก๊บแก๊บอันนี้มันคืออาชีพที่แบบตั้งแต่เด็กแล้วมันมีที่แบบเฮ้ยอยากเป็นต่อจนจนถึงอายุเท่าไหร่
อันนี้แค่แค่แบบอยากเป็นแต่ว่าไม่ได้คิดถึงว่าแบบจะต้อง
ฟีล ว่าเฮ้ยควรจะเป็นไปเรียนอะไรดีถึงจะเป็นอันนี้นะอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะแค่แบบอยากเป็น
ชอบเสียงแก๊บแก๊บ
เออ <laughs> ชอบได้จับเงินด้วยแบบทอนเงินอะไรอย่างนี้อืม
อืมอาชีพที่ลังเลบอกว่าแบบคิดไม่ได้แต่ว่าที่ลังเลคือศิลป์กับอาวิทย์แล้วสรุปสุดท้ายเราเลือก
ก็เลือกศิลป์
เลือกศิลป์
เพราะว่าเรียนมาหกปีเรารู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าตัวอาจารย์ที่สอนเขาแบบเข้มงวดจนทำให้เรารู้สึกไม่โอเคกับมันเราก็เราเราก็จอยกับทางด้านศิลป์มากกว่าก็เลยมาทางนี้
อืม อืม ต่อมาอาชีพที่อยากเป็นตอนนี้
อาชีพที่อยากเป็นตอน
บอกว่าไม่
อ๋อไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ ทำไมถึงถ้าไม่ไม่ถามว่าทำไมไม่ได้ต้องถามว่าที่ไม่รู้เพราะว่าเราลังเลหรือว่าเรากำลังพยายามหาสิ่งที่เราจอย
ใช่คิดว่ากำลังพยายามหาสิ่งที่จอยมากแบบคืออยากทำได้หลายอย่าง
อืม อืม
แล้วก็จอยกับมันไปเรื่อยๆมากกว่าที่จะแบบปักอยู่ที่อาชีพเดียวเดี๋ยวนี้มันอาชีพเดียวมัน มันแบบ
หาเงินได้ไม่พอ
ใช่ <laughs> เราอยากได้เงินเยอะๆด้วยนั่นแหละ
อืม อืม อาชีพที่คิดว่าจะไม่เป็นเลยบอกว่าหมอแสดงว่ามีคนบังคับให้เราเป็นหมอ
ไม่ใช่ค่ะแค่แค่เรารู้สึกว่าหมอมันต้อง
รับผิดชอบชีวิตคน
ใช่เพราะเพราะเกี่ยวข้องกับชีวิตคนความเป็นความตายคนเราก็เลยแบบไม่กล้าที่จะเอาตัวเองไปแบบรับผิดชอบตรงนั้น
อืม อื มอาชีพที่อยากลองเป็นสักครั้ง
ไอดอลค่ะ
ไอดอลไอดอลคือ เราต้องแยกไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปออกจากกันก็คือไอดอลก็คือแบบ บี เอ็น เค อย่างนี้ป่ะ
ก็
หรือใช่ป่ะใช่ไหมเนี่ย
แบบเกิร์ลกรุ๊ปอะค่ะ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอาชีพนี้น่าสนใจ
ก็แค่อยากอยากร้องอยากเต้นบนเวทีแล้วก็เห็นแบบคือในมุมมองแฟนคลับเวลาเราไปคอนเสิร์ตมันก็จะมีแบบแท่งไฟ
อืม อืม
สวยอะไรเงี้ยเราก็อยากยืนอยู่บนนั้นเออใช่บนเวทีว่าแบบ
อยากเห็นบนนั้นอืม ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะเต้นให้ดูด้วยนะ
<laughs>
<laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ่าอ่าต่อมาอาชีพที่ฟังแล้วมีด้วยเหรอบอกว่านักค้นหา
ไม่ใช่ นักล่าพายุ
นักล่า เฮ้ยอันนี้พี่ไม่เคยได้ยินเลยอ่าแล้วหมายถึงว่าวิธีการทำงานเขาคือการไปอยู่ในที่ที่กำลังจะเกิดพายุเงี้ยเหรอ
คือมันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ที่คิดว่าน่าจะเกิดพายุใช่แล้วก็แบบพอเห็นพายุก็คือตามถ่าย
ต่อไปอาชีพที่คิดว่าควรจะมีบอกว่าหมอผีทำไมกลัวผีเป็นคนกลัวผี
ไม่ใช่คือเดี๋ยวนี้มันเรื่องผีมันเยอะมากในในทวิตเตอร์ที่เราอ่านอยู่มันก็จะแบบมีการทำของนู่นนี่นั่น
อืม อืม
อะไรอย่างนี้แล้วคือมันก็ ไม่รู้สิมันแบบถ้าถ้ามีหมอผีแบบเป็นเพื่อช่วยจริงๆแบบโดนโดนของไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
หมอปลาไงลูก
หรือไม่ก็มีแบบกระทรวงเวทมนต์เหมือนของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่แบบคอยควบคุมการใช้อะไรอย่างนี้
อ๋อคือกลัวลมเพลลมพัดมาใส่ตัวอะไรประมาณนี้ถ้าแบบปุ๊บพับปุ๊บเป๋ไม่ได้ทำงานนี้ เราอยากทำงานแบบไหน
คิดคิดไม่ออกเลย <laughs>
อืม แสดงว่าแต่ว่าที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือยังจอยอยู่
ก็ยังจอยค่ะ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ เจอสิ่งที่ตัวเองต้องการ จอยไหม
จอยค่ะ สนุก
เสียงเบามากเลยหนูเข้มแข็งนะลูก
สนุกดีค่ะ
<laughs> เออ
ตอนนี้รู้สึกว่า อยากเต้นอยากไปเที่ยวแล้วก็ตายไป
เออเอาเอาหยุดไว้แค่ไปเที่ยวก่อนได้ไหม ที่ประเทศไทยควรมีนะครับ เพราะว่าตอนเช้าแม่งคือมหาวิปโยคตอนขึ้นตอนเช้ามาก
เกลียดเด็กอะโตมา มันมันตัดตอนที่หนูแบบเริ่มเข้ามาเรียน เพราะว่าตอนแรกอะหนูไม่ได้เรียนนิเทศไม่ได้เลือกนิเทศเลย
อืม อืม อืมอันนี้เราต้องยกมือไหว้เขาเลยนะ ถ้าเขามาคอมเมนต์แบบนี้คือมึงไม่ได้อยากจะให้อะไร มึงแค่มีหน้าที่มาถมถุยคนอื่นเขา ไม่ถูกเลยนะตั้งแต่เดามาพี่ไม่เดาถูกสักอย่างเดียว
คือตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือที่บริจาคเลือดอะแบบเผลอหันไปเหลือบมองเฉยๆความดันขึ้นเลย
อืม แล้วเป็นลม หมายถึงว่ากูเอ่อกลัวเลือดแหละ ไม่ได้คิดไว้ดิ
ไม่ได้คิดอันนี้ไม่ได้คิดไม่ได้
ไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าพี่ปั่นแม่งจะถาม